กำจัดเชื้อราด้วยค่ะ ผงชาสำเร็จรูปมีประโยชน์ค่ะ มาช่วยไล่แมลงและหนอนค่ะ เขาจะมาทำลายอากาศหนาวแต่ต้นโหระพาของเรายังมีต้นที่งามและเขียวด้วยผงชาเพียงแค่1ซองค่ะ ส่วนผงชาสำเร็จรูปหรือผงชา 2 in 1 จะมาช่วยเรื่องของการแตกใบใหม่ และช่วยไล่หนอนแมลงต่างๆค่ะทุกคน สูตรนี้เราใช้เพียง3อย่างค่ะ ผงชา 2 in 1 ค่ะ หรือผงชาสำเร็จรูปค่ะ อย่างที่2ค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ เป็นสารจับใบค่ะ อย่างที่3ค่ะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำให้ดูดซึมดียิ่งขึ้นค่ะทุกคน ส่วนน้ำเปล่าเราใช้ 2-3 ลิตรค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ 5 ลิตรก็ได้ค่ะทุกคน ผงชาสำเร็จรูปค่ะ เราใช้1ซองค่ะ ผงชาจะมาช่วยไล่แมลงต่างๆและหนอนค่ะ และยังมาช่วยไล่มด กำจัดเชื้อราด้วยค่ะ ผงชาสำเร็จรูปมีประโยชน์ค่ะ มาช่วยไล่แมลงและหนอนค่ะ เขาจะมาทำลายระบบประสาทของแมลงต่างๆค่ะ ทำให้แมลงอ่อนตัวลงและตายในที่สุดค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีผงชาเราสามารถใช้ผงกาแฟได้ค่ะทุกคน เราก็ละลายผงชาสำเร็จรูปค่ะ เมื่อเราละลายให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำยาล้างจานค่ะ อย่างที่2ค่ะ เรานำน้ำยาล้างจานมาใส่ให้เขาค่ะ น้ำยาล้างจานจะเป็นสารจับใบค่ะ เพราะในน้ำยาล้างจานจะมีความเหนียว น้ำยาล้างจานก็จะมาช่วยไล่แมลงด้วยค่ะ ส่วนน้ำยาล้างจานเราใช้1ช้อนค่ะ หรือ1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน อย่างสุดท้ายค่ะ เราใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมีประโยชน์ค่ะ จะทำให้สารอาหารที่เราใส่ไปจะดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะ และยังมาช่วยบำรุงดินค่ะ มาเพิ่มธาตุอาหารต่างๆค่ะ เพิ่มจุลินทรีย์ในดินค่ะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ฮอร์โมนสูตรนี้มาบำรุงไล่แมลงและป้องกันการเกิดแมลงค่ะ และป้องกันการขาดธาตุอาหารต่างๆค่ะ ถ้าเรานำไปรดต้นโหระพาค่ะ ก็จะมาช่วยเรื่องของการแตกใบใหม่มาค่ะ และไล่แมลงป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสต่างๆค่ะทุกคนค่ะ ต้นโหระพาของเราไม่แตกใบใหม่มาเลยค่ะ เป็นอย่างนี้เพราะว่าสภาพดินค่ะ สภาพดินเริ่มมีปัญหาค่ะ และมีแมลงมารบกวนค่ะ เขาถึงไม่แตกใบใหม่มาค่ะ ถ้าเห็นแบบนี้เราควรนำสารอาหารมาบำรุงให้ตรงจุดค่ะ ดินไม่ดีเราก็ควรนำจุลินทรีย์มาลดให้เขาค่ะ ถ้าไม่แตกใบใหม่มา เราก็ควรนำสารอาหารมาบำรุงให้เขาค่ะ เพิ่มธาตุอาหารค่ะ ค่ะ ต้นใบโหระพาค่ะ ที่เขามีใบเหลืองค่ะ เพราะสภาพดินไม่ดีค่ะ เราก็ควรนำสารอาหารที่ผสมน้ำจุลินทรีย์มาลดให้เขาค่ะ และเราก็ควรนำสารอาหารที่ไล่แมลงค่ะ มาลดให้เขาค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดโรคแมลงต่างๆค่ะ ผงชา 2 in 1 ค่ะ ผงชา 2 in 1 จะมาช่วยไล่แมลงค่ะ จะไปทำลายระบบประสาทของเขาทำให้แมลงต่างๆตายค่ะ และน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาบำรุงดินเพิ่มธาตุอาหารค่ะ แค่นี้เราก็จะมีต้นโหระพาสวยๆไว้รับประทานแล้วค่ะทุกคน